ลูกนี่ไหมบอลสีเหลืองอยู่ไส
บอลแตกแล้วเด้ลูกนึง
บ่บอลอันนี้แหม
แต่ข่อยมันข้างนอกที่
บอลลูกน้อยๆไหม เอา เอา <coughs> แม่ เสบียงอ่ะเก็บไว้เด้อเสบียงอ่ะ เสบียงลูกคุณอ่ะเก็บไว้ดีๆ ไม่งั้นก็ล้างไว้ให้เขาด้วย เวลาเขาไปปล้นเสบียงอ่ะจะเตรียมไม่ทันอ่ะ ให้ป้อมยกมันไปออกไปไว้ก่อนเฮ้ย เฮ้ย หลงรัดน้องไปเด้อหลง หลงมารัดน้องไปมาพี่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  หลงมานี่ เตะทิ้งทำไมไอ้อ้วน ลงไปรัดไว้ลง เออรัดไว้ รัดน้องไว้ เน่เน่เน่ไปแจ้งพี่อย่างนั้น เจ็บมาเจ็บมาเออเจ็บบอลมาเจ็บ บอลมา ลงไปลงไปพูดมาดาวไปแล้ว เร็วเร็วเร็วดาวไปแล้ว ดาวไปแล้วเร็ว เอ๊ะ เฮ้ย หาเล่น เอา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เจ็บมาเจ็บมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บมาเจ็บมาพี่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  พี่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  เยอะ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 ไอ้ผ่าเขามาเล่น ยี่ยี่ ยี่ ดาว เอาผ่าเขามาเล่นที่ยัง นี่นี่ เออเล่นแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาอีกแล้ว โอ้ หายไอ้ดาวเอ้ย วิ่งออกกำลังกายทุกวันเลย มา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 อย่าไปกวนแม่สงสารแม่มามารู้ว่า เป็นหนุ่มแล้วเร็วเร็วเร็ว เผื่อมีน้องจะ เผื่อมีน้องมันน้องไม่ได้กินนมนะนี่ไม่ได้กินนมนะมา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 ไปเล่นมา มามาโอ้ เสียงอะไรเสียงอะไรอ้วน อ้วนเสียงอะไรอ้วน ห่าวคัก อ้วนเสียงอะไรอ้วน เออ อ้วนมีเสียงฮอด้วยอ้วน มีเสียงฮอด้วย มีฮอบ้าน มีฮอ ผ่านบ้าน มามามาพ่อจะพาไปเรียนมา มามาจะไปกวนแม่มา เยอะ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  อ่ะเอาแป้งเอาแป้ง เอาละอ่ะ กล้วยไข่กินกล้วยไข่ลูกอย่าไปยังแม่มา หาเล่นก้อนดินไป เอาเลย ไปไปไป เฮ้ย ไป เล่นกล้องดินนะไป นู่นไปเล่นนู่นน่ะมันมีกอง ที่ขึ้นรถน่ะไป ไปไป ไปไปไปลูกไป ไปนอนเล่นเนี่ย นอนนะคืนไหมนอนนอน เออนอนลง นอนลงนอนลง น้องอย่าไปกวนน้อง ไม่ไปไม่ไป มานี่ ลงลงรัดไว้ ลงลงรัดไว้ลงลง ลงลง แม่ลงลงลง ลง บอกว่าให้รัดน้องไว้ มันจะเป็นหนุ่มสักทีโบ เอาเดือนเป็นอะไร ไว้เดือนเป็นอะไร เดือนเป็นอะไรนะ คึกบ่ ไปแล้วเสือร้ายไปแล้วเสือร้ายไปแล้ว เสือร้ายไปแล้ว เสือร้ายไปแล้วไปแล้ว เฮ้เฮ้เฮ้ เอา ถอย ถอยถอย โอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าก็บ่ล่างไปนะถอยถอย ถอยถอย ถอยถอย อยู่มึงไหน ถอยถอย ถอย ถอยไปถอยไปเบี้ยเลย อี
ก็ได้พลักของพี่สิงพี่เสือได้น่ะ
ของกูของพี่เสือก็พอของกูสิงตี โอ้ ใส่อยู่ใส่ของไว้กิน
โอ้ยเสียนั่นเลย
กล้วยออเดอร์กล้วยมามีเตีย
มีอยู่แต่ว่าอยากกินข้าวหมู เดี๋ยวหมูมากก็จะกินน้ำหมูก็ได้อีก ท้องกลางแล้วค่อยกินได้อีกนางตากะย้อนตัว
เอาแบ่งไว้ออกจะน้อยนะนี่แล้วก็ลูกก็จะแล่นมาอีกไว้มองเคยไว้
ใส่ไปใส่ไปพี่นะ
พูดมองเคยกล้วย
อ๋อ
มองเคยไปกินนี่เนาะ
ไปตี้ไปเก็บถุงขยะดูลูกหน้าห้องอ่ะ ถุงที่เราถุงที่กินเมื่อคืนน่ะไปเก็บมาใส่ถุงนี่ไว้แล้วไปทิ้ง นี่มาเก็บกล่องนี้ด้วย เพิ่นเห็นกล้วยสุกพี่เสือพี่สิงที่เราเพิ่นสิมาจอง นี่เดินมา
เดี๋ยวไปบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยมา ไปบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยมา <coughs> เอ๊ะ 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 ใช่ครับ ควาญน้อยมาช่วยตั้งแต่เช้าครับ เลยให้ควาญน้อยกลับไปบ้านก่อนนะครับ เพื่อไปอาบน้ำล้างหน้าล้างตา <laughs> อ้วนคุยกับแม่ครับ ให้ผมกินนมเถิด ให้ผมกินนมเถิด ผมจะไปเล่นที่อื่น ประมาณเนี้ย เอา สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวกันเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับผม รอติดตามไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวพ่อดาวจะอัปเดตลงคลิปเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ